วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับวิธีการสร้างแบรนด์ให้กับธุรกิจของคุณนะครับด้วยการใช้ Facebook แล้วก็แน่นอนครับนอกจากสร้างแบรนด์แล้วทำอย่างไรที่จะทำให้ยอดขายของคุณเพิ่มมากขึ้นจากโพสต์บนหน้า Facebook ของคุณ เดี๋ยวพบกันครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME JUMP dot com ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมนะครับ ผมเป็นนักวางแผนการตลาดออนไลน์ ให้กับธุรกิจและองค์กรต่างๆ อย่างที่ผมเกริ่นในตอนต้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ให้กับธุรกิจของคุณนะครับ โดยการใช้ Facebook สิ่งที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในวันนี้นะครับ ก็เกิดจากว่าเรามีโอกาสได้ไปทำงานด้านการตลาดออนไลน์ให้กับธุรกิจต่างๆครับ และมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการใช้ Facebook ในการสร้างแบรนด์ของเขาครับ และสามารถที่จะสร้างยอดขายได้สูงมากครับ อย่างไม่น่าเชื่อครับ ผมไม่บอกตัวเลขของยอดขายนะครับ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการ hard sell เกินไปครับ แต่วันนี้ผมจะมาขอสรุปวิธีการสร้างแบรนด์โดย Facebook นะครับ โดยแบ่งออกเป็นหัวข้อ สาม หัวข้อง่ายๆนะครับ ตามสไตล์ของผมสำหรับคุณที่สนใจนะครับ สามารถที่จะนำไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณครับ ตัวแรกนะครับ No Hard Sell ผมเอาตัวนี้เป็นตัวแรกของวันนี้เลยนะครับ เพราะจากการที่ผมได้เห็น Facebook ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่เน้น Hard Sell นะครับ Hard Sell หมายถึงอะไรครับ Hard Sell หมายถึงเนื้อหาบนโพสต์บน Facebook ของคุณเนี่ยตั้งใจขายสินค้าแต่อย่างเดียวครับ เรียกได้ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโพสต์ทั้งหมดในบน Facebook ของคุณเกี่ยวกันเกี่ยวกับการขายสินค้าหรือขายของของคุณนะครับ คุณลองมานึกภาพดูนะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยคุณเห็นโพสต์ต่างๆบน Facebook ของคุณเป็นจำนวนมากขนาดไหนครับ และถ้าเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับการขายสินค้าเนี่ยมันน้อยนักนะครับที่คุณจะดึงดูดความสนใจของคุณ แล้วก็ในหลายๆ ครั้งนะครับ คุณอาจจะไม่เชื่อถือข้อมูลที่เขาโพสต์ด้วยซ้ำไป กลับกันนะครับ Facebook Fanpage ที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาไม่เน้นเรื่อง Hard Sell ครับ โพสต์ของเขาส่วนใหญ่จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสินค้าบริการของเขาในแง่มุมต่างๆครับ เรียกได้ว่าเขากำลังเต้นรำอยู่รอบๆธุรกิจของเขานะครับ และรู้ทั้งรู้ว่าเขาตั้งใจขายสินค้าให้กับเรานะครับ แต่อารมณ์ความรู้สึกในการอ่านโพสต์เหล่านั้นจะแตกต่างจากการอ่านโพสต์ที่เป็น Hard Sell นะครับ คุณจะมีความรู้สึกที่จะเปิดรับข้อมูลได้มากกว่าครับ และนี่แหละครับคือการสร้างแบรนด์ คุณมี story เกี่ยวกับธุรกิจของคุณนะครับ คุณได้ดึงแง่ดีเกี่ยวกับธุรกิจของคุณในมุมต่างๆ ออกมานำเสนอครับ คุณมีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้าบริการของคุณที่เป็นพระเอกนางเอกนะครับ ด้วยภาพสวยๆ วิดีโอซึ้งๆ วิดีโอขำๆนะครับ เพื่อสร้าง value added ให้กับสินค้าของคุณ แล้วก็สร้างความรู้สึกอารมณ์ให้กับกลุ่มลูกค้าของคุณด้วยครับ ทำให้เกิดความเชื่อนะครับ ภาพลักษณ์ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นๆ คุณมีความเป็นมืออาชีพนะครับ และภาพสินค้าสวยๆที่คุณโพสต์ลงไปเนี่ยก็จะช่วยสะท้อนว่าสินค้าของคุณเนี่ยน่าจะมีคุณภาพแล้วก็ดูดีครับ เมื่อคุณค่อยๆสร้างแบรนด์นะครับ สร้างภาพลักษณ์ว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นๆนะครับ นั่นหมายความว่าคุณกำลังสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าครับ และเมื่อถึงตอนนั้นนะครับ คุณค่อยสลับมาใช้โพสต์แบบ Hard Sell บ้างนะครับ เพราะแน่นอนครับเราต้องการขายสินค้า แต่โพสต์ที่เกี่ยวกับการขายสินค้าเนี่ยไม่ควรจะมีเกิน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโพสต์ทั้งหมดนะครับ ในยุคของ Facebook นะครับ คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการซื้อสินค้าจากคุณเนี่ยเขามาหาคุณเองครับ เพียงแต่คุณต้อง make sure ว่าคุณได้สร้างช่องทางการติดต่อที่สะดวกสำหรับลูกค้าครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของคุณเนี่ยอย่างสร้างสรรค์แบบมืออาชีพครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับลูกค้าในการตัดสินใจครับ วิธีจะช่วยคุณมีไอเดียในการโพสต์นะครับ ก็คือเข้าไปศึกษาแฟนเพจที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมได้นำภาพตัวอย่างโพสต์ที่ผมคิดว่าไม่ hard sell จนเกินไป มีความพอเหมาะพอดีนะครับ มาเป็น case study สำหรับคุณนะครับ คุณสามารถดาวน์โหลดภาพเหล่านี้ได้จากลิงก์ใต้วิดีโอตัวนี้นะครับ เพื่อคุณจะใช้เป็นข้อมูลในการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ ข้อสองนะครับ Content is King Content is King นี้ความหมายตรงตัวเลยนะครับ โพสต์ต่างๆที่คุณจะโพสต์ลงในแฟนเพจของคุณนะครับ ขอให้เป็นโพสต์อย่างมีคุณภาพนะครับ หรือเรียกว่าระดับ King เลยก็ว่าได้ ผมถูกถามบ่อยมากนะครับว่าความถี่ในการโพสต์ควรจะเป็นเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับ และผมก็ตอบทุกครั้งอย่างไม่ตรงคำถามนะครับว่า โพสต์มีคุณภาพดีกว่าโพสต์บ่อยๆครับ ความหมายของผมก็คือจำนวนโพสต์เนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับ แต่คุณภาพสำคัญกว่าครับ และข้อควรจำก็คือถ้าคุณโพสต์บ่อยๆ โดยไม่มีคุณภาพนะครับ มันจะสร้างภาพในแง่ลบสำหรับธุรกิจของคุณนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นมันยังสร้างความรำคาญให้กับแฟนเพจของคุณด้วยคำถามต่อไปนะครับ แล้วโพสต์ยังไงจึงจะมีคุณภาพล่ะครับ คุณอนันต์คำตอบก็คืออย่างฟันธงเลยนะฮะ ก็คือโพสต์ที่มีคุณภาพนี่ต้องเป็นโพสต์ที่ภาพสวย คมชัด คำเปิดเยี่ยม เนื้อหาแน่นครับ ขยายความนะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าผู้ใช้งาน Facebook ในปัจจุบันนี้เขาเสพภาพสวยๆครับ เพราะฉะนั้นเพื่อจะดึงดูดความสนใจของผู้ใช้ Facebook นะครับ เราก็ต้องใช้ภาพสวยๆ หรือภาพที่สื่อถึงอะไรบางอย่างครับ และที่สำคัญต้องเป็นภาพคมชัดเท่านั้นนะครับ ภาพที่คมชัดเนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยออกมาดูดีนะครับ แล้วก็มีความเป็น professional look นะครับ แล้วก็คำเปิดเยี่ยมความหมายของผมก็คือประโยคแรกๆที่คุณใช้ในการโพสต์นะครับ ขอให้เป็นประโยคเป็นข้อความที่ดึงดูดความสนใจแล้วก็กระชับนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าคนสมัยใหม่เขาไม่อยากอ่านอะไรเยอะๆนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเพื่อต้องการให้เขาเนี่ยสนใจมาอ่านโพสต์ของคุณ คุณก็ต้องเขียนข้อความที่เขาอยากอ่านครับ และข้อความเหล่านั้นควรเป็นข้อความที่อ่านง่ายกระชับครับ เนื้อหาแน่นความหมายของผมก็คือ เนื้อหาบนโพสต์ของคุณเนี่ย ควรเป็นเนื้อหาที่กระชับไม่เยินเยอนะครับ และเต็มไปด้วยสาระประโยชน์ครับ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้โพสต์ของคุณมีความน่าสนใจมากขึ้น และดีไม่ดีอาจจะทำให้โพสต์ของคุณเนี่ยถูกถูกแชร์มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายของเรานะครับ การแชร์โพสต์ของคุณก็ทำให้คุณสามารถสร้างแบรนด์ในวงกว้างครับ ข้อ สาม Use Facebook Ads หรือการทำโฆษณาบน Facebook นะครับ เพื่อที่จะทำให้แบรนด์ของคุณเนี่ยกระจายในวงกว้างในเวลารวดเร็วนะครับ คุณจำเป็นต้องใช้ Facebook Ads หรือการทำโฆษณาบน Facebook นะครับ เหตุผลหลักๆก็คือในปัจจุบันเนี่ยการกระจายโพสต์แบบธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า Organic Reach เนี่ยมันทำได้ยากมากขึ้นนะครับ เมื่อคุณโพสต์หนึ่งโพสต์ลงไปเนี่ยจะมีผู้เห็นโพสต์ของคุณเพียง หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของแฟนเพจเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีแฟนเพจ หนึ่งร้อย คนเนี่ยเวลาคุณโพสต์หนึ่งโพสต์ลงไปเนี่ยจะมีคนเห็นโพสต์ของคุณเพียง หนึ่งถึงห้า คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำให้โพสต์ของคุณเนี่ยทะลุทะลวงไปในกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการนะครับ คุณจำเป็นต้องใช้การทำโฆษณาบน Facebook ครับ สรุปนะครับในการสร้างแบรนด์บน Facebook นะครับคุณอาจจะนำไปลองใช้ได้นะครับ มี สาม หัวข้อนะครับ No Hard Sell Content is King Use Facebook Ads นะครับ และก่อนจบในวันนี้นะครับผมได้นำ Gimmick Marketing หรือไอเดียในการสร้างโพสต์ให้น่าสนใจนะครับ ซึ่งอาจจะช่วยทำให้โพสต์ของคุณเนี่ยมียอดไลค์ยอดแชร์เพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเสียสตางค์ไปโฆษณาบน Facebook นะฮะสิ่งที่ผมนำนำมาในวันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการสร้างบรรยากาศร้านของคุณนะครับ หรือสร้างกิจกรรมโปรโมชั่นบางอย่าง หรือคุณสร้างเมนูอาหารบางอย่างนะครับ ที่เอื้อให้ลูกค้าของคุณเนี่ยถ่ายภาพครับ แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวลงบน Instagram ลงบน Facebook ของพวกเขาครับ สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้ traffic บนแฟนเพจของคุณเพิ่มมากขึ้นครับ และแน่นอนครับช่วยสร้างแบรนด์ของคุณให้กระจายในวงกว้าง โดยที่คุณไม่ต้องเสียสตางค์ค่าโฆษณาครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของเรามาจนถึงตอนนี้ครับ คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดภาพต่างๆ ที่เราคุยในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างแบรนด์สำหรับ Facebook ของคุณนะครับ จากลิงก์ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ ถ้าคุณต้องการชมวิดีโอของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามได้ด้านล่างของวิดีโอตัวนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เต้นรำรอบๆธุรกิจของคุณครับ ผมอนันต์สมสะอาด SME JUMP dot com สวัสดีครับ